จังหวัดสุรินทร์ค่ะจัดพิธีเชิญสิ่งของพระราชทานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอรัตนบุรี ที่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งหก หมู่ที่ เก้า ตำบลไผ่ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ นายวสันต์ชิงชนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ผู้แทนประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานในพิธีเชิญสิ่งของพระราชทาน มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้แก่นางทองมาชัยทอง ราษฎรบ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งหก หมู่ที่ เก้า ตำบลไผ่ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ที่ประสบเหตุอัคคีภัยโดยเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาในช่วงเวลา สิบ นาฬิกาทำให้ได้รับความเสียหายทั้งหลัง ทั้งนี้ได้รับการช่วยเหลือโดยการบูรณาการของอำเภอรัตนบุรี นำรถดับเพลิงเข้าระงับเหตุ มีหน่วยงานร่วมดำเนินการดับเพลิงได้แก่ ที่ทำการปกครองอำเภอรัตนบุรี สถานีตำรวจภูธรรัตนบุรี องค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ รถดับเพลิงของหน่วยงานในพื้นที่ หน่วยกู้ชีพ หน่วยกู้ภัย กู้ภัยฮุกสามหนึ่ง รัตนบุรี ผู้นำหมู่บ้านชุมชนชุดชรบ อปพร และประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ ซึ่งสามารถควบคุมเพลิงได้ในเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ได้ดำเนินการสำรวจและตรวจสอบความเสียหาย เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยตามอำนาจหน้าที่ต่อไป
สำหรับวันนี้ค่ะมีหน่วยงานในจังหวัดสุรินทร์และหน่วยงานต่างๆร่วมให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยครอบครัวของนางทองมาชัยทองประกอบด้วยสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์สำนักงานจังหวัดสุรินทร์ที่ทำการปกครองจังหวัดสุรินทร์สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุรินทร์สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุรินทร์สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุรินทร์และสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์ค่ะ